มารีวิวให้ดูกันหน่อยนะครับ ให้ คนที่รัก E-Car หรือขับ E-Car หาที่ซ่อมไม่ได้หรือ ทำที่อื่นแล้ว <coughs> ยังไม่เจอนะครับ ก็เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ คันนี้เป็นเครื่องคาบู นะครับ เป็นเครื่องคาบูมี 2 อาการลูกค้าบอกว่าเปิดแอร์แล้วดับ นะครับ แล้วก็มีอาการ <coughs> น้ำรั่วข้างเครื่อง ผมก็ได้ตาม การตรวจเช็คดูแล้วนะครับโอ้ เนี่ยครับ ตาน้ำข้างเครื่องนะครับ ตาน้ำข้างเครื่องผุนะครับ ตาน้ำข้างเครื่องผุ <coughs> ตาน้ำข้างเครื่องผุผมเปลี่ยนให้ไป 3 ตัวนะครับ 4 ตัว 4 ตัวนะครับ หลังเครื่องต้องรื้อพวกคาบูออกมาให้หมดนะครับ หลังเครื่องตรงท่อไอดี หรือพวกคาบูเนี่ยออกให้หมดเลยลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ไอคาบูเนี่ยคาบู <coughs> ออกมาให้หมด แล้วก็ อาการเปิดแอร์ระดับหรือ ขับไปแล้วดับนะครับ ก็ผมก็ได้ลองตรวจเช็คให้ลูกค้า ผมเท่าที่ลองแต่ยังไม่ได้ลองขับนะครับ เท่าที่ลอง ก็ปรากฏว่า คอมแอร์กระชากนะครับ กระชากจนดับนะครับ เปิดแอร์ปุ๊บกระชากปั๊บเลยนะครับ ดับเลยนะครับ <coughs> แต่สตาร์ทเดินเบาเนี้ย พอได้นะครับ ถ้าเข้าเกียร์ เมื่อไหร่นะครับ ช่วงโหลดลงมานะครับ ช่วงโหลดลงมา พร้อมเข้าเกียร์ พร้อมขณะเข้าเกียร์ รถดับเลยนะครับ <coughs> ขณะเข้าเกียร์รถดับเลย อันนี้ผมจูนได้ 1,000 แต่เครื่องคาบูนี่มันไม่มีตัวชดเชยนะครับ ตัวชดเชยเกียร์ นะครับ ผมเลยลองตั้งไว้1,000ดูซิว่ามันจะได้ไหม <coughs> ตั้งไว้1,000เดี๋ยวผมดูนะ ว่าอาการมันหายไหมอย่างที่ลูกค้าบอก นะครับ อันนี้กล่องหน่วงอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องดู ก็สตาร์ทได้ 1,000 นะครับ สตาร์ทได้ 1,000 นิ่งๆเลย นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ นะครับ ไม่มีกระชากดับละ ดูเอานะครับ ปิด เปิดนะครับ รอบนิ่งเลยนะครับ เปิด นะครับ มีกองหน่วง นะครับ กองหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ กองหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ นะครับ ถ้าไม่หน่วง ไม่เหลือครับ กระชากลงมากระชากลงมาเลยนะครับ รอบก็จะนิ่งได้ประมาณนี้ปิดแอร์ เปิดแอร์ นะครับเครื่องคาบู นะครับ อันนี้เข้าเกียร์ขณะเข้าเกียร์ลองดูนะครับ รอบก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าผมเปิดแอร์ จะไม่มีดับแล้ว นะครับจะไม่มีดับแล้ว รอบจะนิ่งเลยนะครับ จะไม่มีดับแล้ว นะครับ ถ้าผมปิดกล่องหน่วง นะครับอันนี้คือ หน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ คือหน่วงมาทางนี้นะครับอันนี้คือปิด หันหลอด ขึ้นข้างบน หมุนไปดัง ซ้าย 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 นะครับ หมุนไปทางซ้าย คือไม่ได้หน่วง เดี๋ยวผมจะ เข้าเกียร์ แล้วลองเปิดแอร์ดูดีว่าเครื่องมันดับไหม ครับไม่เอาไม่ได้หน่วงละ นั่นดับเลยนะครับ เครื่องดับเลยดูเอานะครับ กล่องหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ หน่วงให้คอมช้าลงให้รอบดีดขึ้นไปก่อนนะครับคอมแอร์ค่อยทำตามอีกที เครื่องดับเลย นะครับ เดี๋ยวสตาร์ท ได้ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้กลับมาหน่วงเหมือนเดิม อันนี้ผมปิดกล่องหน่วงไว้แล้วนะเมื่อกี้ผมปิดมาทางนี้นะ แล้วก็หมุนคืนนะครับหมุนคืนเอาหมุนคืนเลย จะได้เห็นชัดๆหมุนคืนสุดเลยอันเนี้ยสุดละ สุดละแล้วก็ขณะ มาเข้าเกียร์กันไหม เข้าเกียร์เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเปิดแอร์กันไหมนะครับว่ามันจะดับไหม ไม่มีดับนะครับ หน่วงวิธีการหน่วง ปิดอย่างเงี้ยให้รอบมันพอดีกับรอบเครื่องก็ได้นะครับไม่ให้รอบมันสูงปื๊ดไปเงี้ยแล้วก็ตกลงมานะครับอันเนี้ยเอาไม่มีดับแล้วดูเอานะครับ ขนาดรอบต่ำๆนะครับคอมแอร์ไม่มีกระชากดับแน่นอน นะครับ อันนี้อาการเท่าที่ผมดูนะครับไม่ได้ลองขับไม่ได้ลอง test เท่าที่ลองตรวจสอบดูนะครับ เนี่ยครับรอบนิ่งเลยนะครับ อันนี้ เกียร์ออโต้จะเครื่องคาบูจะไม่มีตัวชดเชยรอบนะครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ย เครื่องจะสั่นๆนิดนึงสั่นเนี้ยต้องไปเช็คยางแท่นเครื่องกันนะครับ ยางแท่นเครื่องเนี่ย เปิดแอร์ ปิด เปิด รถจะไม่ดับแล้วครับ เมื่อกี้ดับเลยนะใช่ไหมครับลองอีกทีนะ ลองอีกทีว่ามันจะดับไหม เดี๋ยวผมปิด กล่องหน่วงเลยปิดก็เหมือนกับไม่ได้หน่วงครับวิ่งมาตรงๆเลยนะครับ ปิดนะครับ เข้าเกียร์ดี เข้าเกียร์ดีอยู่นะครับ เข้าเกียร์ดีเนี่ยดี 2ตำแหน่งดีไฟมันไม่ติดเอาเข้า2แล้วกัน เปิด เตรียมดูมือผมนะครับมือผมบอกจะเปิดละดูรอบเครื่องไว้ดูรอบเครื่องไว้ นั่นดับเลย นะครับ มันหนักเกินนะครับมันหนัก ต้องมีหน่วงมันไว้นะครับ เปิดกล่องหน่วงก่อน เปิดให้สุดเลยนะครับ เราก็มาเข้าเกียร์เหมือนเดิมนะครับ เข้าเกียร์ เปิดแอร์ ไม่ดับนะครับ ไม่ดับ วิธีการ เดี๋ยวมาให้ดู แวคคัมของคาบูนะครับ แวคคัมคาบูหน้าตาเป็นยังไงนะครับปรับจูนยังไง นะครับ แวคคัมคาบูคือตรงนี้นะครับแวคคัมคาบู นี่แวคคัมคาบูนะครับ ตัวนี้คือแวคคัมคาบูติดกับรถเดิมๆอันนี้เขาเคยเอาเปลี่ยนมาแล้ว ของเดิมมันอาจจะเสียนะครับคาบูทุกคันมันจะอยู่ตรงนี้นะครับหน้าตาเป็นยังไง ก็เล็กๆดำๆนะครับหน้าตาแบบนี้แหละ จะมี2เส้นนะครับแล้วก็ วิธีการปรับจูน คือน็อตไขควงแฉกตัวนี้นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นะครับไขควงแฉก ตรงนี้ใต้ฐานเนี่ยไอจานบินมันเนี่ยครับ เนี่ย ตัวเอาตัวนี้เลย นะครับเอาตัวนี้ ไม่รู้มองเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือตัวชดเชยแอร์นะครับแอร์ ตัวปรับชดเชยแอร์ชดเชยมากชดเชยน้อยอยู่ที่ตัวนี้ด้วยนะครับปรับจูนหัวน็อตนี้ แล้วนี่ตัว vacuum คือแค่เปิดอากาศตัวนี้คือตัวปรับให้ชดเชยมากชดเชยน้อยคือตรงนี้นะครับ อ่ะ คาบูนะครับกองหน่วงหน้าคลัตช์คอมแอร์ ครับหน่วงแค่หน้าคลัตช์คอมแอร์ตัดต่อให้นิ่งขึ้นนะครับ จะไม่มีกระชากดับ อันนี้ถ้าเอาไว้ดีถ้าอยากให้เข้าเกียร์แล้วมันไม่สะท้านก็เปลี่ยนยางทั้งเครื่องสัก4ตัวนะครับรอบจะนิ่งดีกว่า นี้นะครับ อ่ะเอาไว้กัน ให้ดูกันเป็นแนวทางวันนี้ตอกตามน้ำหรือ2รอบวันนี้ เสียมันผุด้วยเสียขอบเครื่องมัน ข้างเครื่องมันผุด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่มี ไม่มีให้ดูเลยนะครับ อ่ะจบแล้วเดี๋ยว ให้ลูกค้ามารับนะครับลูกค้ารอไม่ไหวนะครับกลับบ้านไปแล้ว <laughs> ก็ตามนั้นแหละรถมันบางทีมันก็ไม่ได้ซ่อมง่ายนะครับ อากาศก็ร้อน กองหลวงก็ปรับจูนครั้งเดียว ยัดไว้ในใต้เก๊ะนี่เลยนะครับกองนี้มีรับประกัน ถ้าเสียเอามาเคลมคืนนะครับ
ผมว่าฟรีไม่ดี ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องถ่ายใหม่
นิ่งๆกันไป
ขอให้สนุกกับโตเกียววันแรก
เครื่องคาบู โอเคลูกค้าจะทำอะไรเพิ่มเติมค่อยคุยกับลูกค้าอีกที นะครับ แต่ยางทั้งเครื่องเนี่ยต้องเปลี่ยนสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย